ข่าวลือที่ประวินสร้างขึ้นมามันสะท้อนให้เห็นหนึ่งชั้นความคิดสองอคติต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์และเป็นการยืนยันว่าข้อมูลพวกของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยใช้ทฤษฎีลเออร์ ire, หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับวันนี้ตลอดทั้งวันผมได้รับข้อความได้รับโทรศัพท์มือถือสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความจริงและผมยืนยันว่าละผมจะรีบทําคลิปนี้มารายงานให้กับหุ้น่วนทราบและผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมอย่าไปเชื่อนะครับถ้ามีเกิดขึ้นก็จะมีถแถลงการจากสํานักพระราชวังนะครับถแถลงการเองอย่างเป็นทางการแต่จนถึงขณะนี้ไม่มี สวัสดีครับมาพบก,กับผมเจ้าสักิจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6หกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงจะไม่พ้นข่าวลือนะที่ประวินเอาไปปล่อยในโซเชียลมีเดียนะว่าพระองค์สมทรงสวรรคตแล้วเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ถึงพฤติกรรมของการกระทำของคนเหล่านี้กันก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันประวิน ก็เป็นอาจารย์ซึ่งดวงข้อหามาตรา112แต่ได้โพสต์ข้อความนะบ,บน Facebook ของตัวเองบอกว่ากู้ใบสมสวรีนะรีจากนั้นก็มีข้อความโพสนะครับในกลุ่ม Royal Market Press ตลาดหลวงนะครับข่าวลือลาก่อยนะฮะแล้วก็มีภาพพรอองสมร์อมพ์พานะครับอยู่ด้วยกัน และต่อมากลุ่มของพวกเขาก็มีการโพสต์ตข้อความว่าคนไทยอาได้ศึกษาพระราชพิธีประสบพระโกรคู่อีกครั้งนะฮะแล้วก็แฮชแท็กสมสวรีนะนี่คือสิ่งที่พวกเขาทําอยู่นะครับแล้วก็มีการโพสต์ตข้อความขึ้นมาจากกลุ่มพวกเขาว่ามีเรื่องราวให้นอนไม่หลับรอออฟฟิเชียแถลงให้แน่นอนอีกทีในวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่าสมรรคมจริงไหมรอไปก่อนนะชาวเน็ต ไม่ต้องตื่นตุมกี่ครั้งแล้วแบบนี้สุดท้ายเป็นแบบนั้นไปตามเคยนะฮะก็มีการเอาภาพประวินนะเอามาแชร์ในกลุ่มของพวกเขาและแชร์ผ่านทวิตเตอร์อย่างดาาดื่นฮะโทรศัพท์รับกันไม่หยุดอินบ็อกรับกันไม่หยุดจุกลงมันยังไงกันแนะ่ปรากฏว่าหลังจากประวินโพสต์กระแสข่าวลือเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียเยอะมากทำให้เกิดความเข้าใจผิด นะครับเยอะต่อมาท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนท่านก็ได้โพสต์ข้อความว่าอย่าไปเชื่อข่าวอ้างข่าวลือจากผู้มิหวังดีกันนะครับทำใจกันให้สบายสบายไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมีอะไรมิมีอะไรครับอ่าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน,นะท่านใหม่ก็โพสต์ข้อความนี้ขึ้นมาจากกระแสข่าวที่ ปวินสร้างข่าวลือขึ้นมาปรากฏว่าในโซเชียลมีเดียก็มีการเอาไปขยี้ผมได้รับอินบอกจริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่าข่าวลือที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่งก็ผมก็ได้สอบถามนะผู้ใกล้ชิดผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ได้บทสรุปมาเล่าให้กับหุ้นส่วนฟังทราบว่านะพระองค์พนาะ แล้วก็พระองค์สมยังคงอยู่โรงพยาบาลจุฬาเหมือนกันตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกันจะขอไปชั้นเดียวกันนะรักษาอยู่ในชั้นเดียวกันที่โรงพยาบาลจุฬาพระอาการตอนนี้ก็มีพระ,ะอาการอ่อนแรงไม่มีอาการอะไรอย่างอื่นนะส่วนที่มีข่าวการสวรรคตรไม่เป็นความจริงนะมีเพียงเลขาส่วนพระองค์ที่เสียชีวิตก็มีแค่นั้นนะ ที่เหลือไม่มีข่าวข้อมูลความจริงแต่อย่างใดนะครับส่หลับปวินเป็นใครที่ชอบปล่อยข่าวลือสร้างข่าวลือดูมินเหยียดยม้มอาคาดมาดร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคนไทยที่มีความสัมพันธ์กับชายด้วยกันเองนะะแล้วก็ปรากฏว่าดูมินเยียดยม้มอาคาตมาดร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ร่วมกับสมศักดิ์ ร่วมกับแอนดรูว์โดนข้อหามาตราหนึ่งโดนพรรบรคอมพิวเตอร์มากมายปัจจุบันหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ยังไม่มีการนำเรื่องหมายแดงนะะหรืหอการขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินการซึ่งอายการสูงสุดยังไม่ดำเนินการนะถ้าดำเนินการเมื่อไหร่ก็ขอตัวอย่างเป็นทางการได้นะครับข่าวลือที่ปวินสร้างขึ้นมามันสะท้อนให้เห็น 1. นชั้นความคิด 2. องอคติต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์และเป็นการยืนยันว่าข้อมูลพวกของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยใช้ทฤษฎี l ลเออร์หรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงนะครับวันนี้ตลอดทั้งวันผมได้รับข้อความได้รับโทรศัพท์มือถือสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความจริงแลนะผมยืนยันว่าละผมจะรีบ ทำคลิปนี้มารายงานให้กับหุ้นสสวนทราบแต่ผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอมอย่าไปเชื่อนะครับถ้ามีเกิดขึ้นก็จะมีถแถลงการจากสำนักพระราชวังนะครับถแถลงการเองอย่างเป็นทางการแต่จนถึงขณะนี้ไม่มีนะพวกนี้ก็ชอบจะนําเสนอเรื่องของข่าวอภิมงคลนะฮะถ้าเราไปนําเสนอเรื่องของครอบครัวเขาบ้างเขางขคงจะไม่พอใจเช่นกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอรศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้นะคะ